สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมากิน หม่าล่ากันนะคะ โอ้โห แดงเถือกเลย สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมากินหม่าล่ากันนะคะทุกคน หม่าล่าของเรา ว้า หม่าล่าใส่เห็ดนะคะแล้วก็ อันนี้เรียกผักกวางตุ้งเปล่า ทุกคนดูเม็ดหม่าล่า ทำไมรีบจังเราใส่แว่นตาก่อน มากินหม่าล่ากันค่ะ เห็ดค่ะ คุณรสชาติที่คุ้นเคย แต่เขาห้ามสดน้ำใช่ไหม เหงื่อออก เหงื่อออกไหม เหงื่อออกแล้ว ผักกวางตุ้งผักกวางตุ้ง ผักกวางตุ้งเห็ดแล้วก็ หมูสามชั้นโอ้ เห็ดเข็มทอง เอ้ย ร้อน โอ้ชา เริ่มชาเลยทุกคน ชาลิ้นแล้วอ่ะ ทั้งชาทั้งเผ็ดร้อนเลย อร่อย ทุกคน มันชาไปหมดเลย เผ็ดร้อน เราแนะนำว่า อย่าสดน้ำมาล่า แต่เราชอบ ไม่เป็นไร มาล่าที่ดี สดมาล่าที่ดีมาล่าของแท้เราคิดว่า ถ้าซดน้ำแล้ว ต้องเข้าห้องน้ำ ทุกคนเข้าใจไหม ถ้า ของแท้สดน้ำจะต้องได้เข้าห้องน้ำแน่ๆวันนั้น ทุกคนมันชา มันสะใจมากเลยอะ มันร้อนมากเลย ทุกคน มันชา แล้วมันชาลิ้นมาก มันชาลิ้นไปหมดเลย เหงื่อออกดังเยอะ มีใครเป็นไหม ไปกินอะไรหรือว่ากินที่ไหนก็ช่าง จะชอบเช็ดโต๊ะ ทุกคนเห็นอะไรอยู่ข้างหลังเราไหม ในแว่นตาเรา หลังกล้อง ทุกคน มันเผ็ดมากเลย สำหรับคลิปนี้เราน่าจะกินหมดน้อยแล้วเหลือน้อยแล้ว เหลือแค่นี้ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปกินน้ำแล้วขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะถึง 1,000 ซับกันแล้ว ถึง 1,000 ซับแล้วเราจะมาฉลองคลิป 1,000 ซับกันนะคะทุกคน อย่าลืมรีบกดให้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะเผ็ดไปก่อน บ๊ายบาย